ขอทักทายพี่น้อง เอฟ ซี สายเขียวทุกคนทุกท่านนะครับ นานมากแล้วที่ไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า วันนี้เราก็มาพูดจาภาษาต้นไม้อีกเช่นเคยครับผม ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือต้น ก้านเหลืองครับพี่น้อง หรือทางภาคกลางนะครับ เรียกต้นกระทุ่มน้ำคนอีสานเรียกต้นก้านเหลือง ต้นก้านเหลืองนี้สมชื่อนะครับพี่น้องเนื้อไม้เป็นสีเหลือง ถิ่นที่เขาชอบนะครับก็คือ อตามริมแม่น้ำนะครับ ตามริมตลิ่งนะครับผม ซึ่งถัดออกไปจากผมประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับพี่น้องก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ นี่ก็แทบจะอยู่ติดกับแม่น้ำมูลเลย แล้วก็ความพิเศษของต้นนี้ก็คือมันใหญ่มากครับพี่น้องมันใหญ่โตมาก เท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยต้นนี้แหละครับใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่เคยเห็นต้น ก้านเหลืองนะครับไม่เคยเห็นต้นก้านเหลืองใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับต้นนี้ประมาณสองคนโอบครับพี่น้อง อ่า ดูในกล้องนี้อาจจะเล็กนะครับดูในกล้องนี้อาจจะเล็ก นี่ลักษณะ เปลือกของเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ ต้นนี้ก็ประมาณสักยี่สิบเมตรครับพี่น้อง ต้นก้านเหลืองเป็นไม้ที่ชอบขึ้นในที่ลุ่มนะครับที่ลุ่มต่ำทนน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีเยี่ยม นะครับพี่น้องที่มีที่ น้ำท่วมนะครับอยากปลูกต้นไม้ ต้นก้านเหลือง ไม่ควรพลาดนะครับเนื้อไม้สีเหลืองเหมือนเหมือนไม้ขนุนนะครับออกประมาณนั้น นะครับนี่ฮะผมเดินออกมา ยืนไกลๆ นะครับ เบื้องหน้าของผมนู้นนะฮะสักห้าสิบเมตรนี้เป็น แม่น้ำมูล นะครับส่วนต้นเห็นนี้ข้างหน้านี้ฮะใหญ่ๆนี่ก็คือต้นก้ามปูหรือฉำฉา นะครับก็เป็นมาที่ทนน้ำท่วมทนแล้งแล้วก็โตไวนะครับ ถัดมานี่คือต้นคางครับพี่น้องนี่ฮะ ซึ่งยามนี้นี่เขากำลัง มีลูกนะฮะลูกมีฝักเหมือนฝักกระถินนะฮะ <laughs> นะฮะเป็นสีน้ำตาล นะครับ เดี๋ยวมาดูใบครับพี่น้องนะครับการศึกษาต้นไม้นั้นต้องดูให้ละเอียดทุกแง่มุม ทั้งเรื่องใบเรื่องผลนะครับ กิ่งเปลือกพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านบนนะครับนี่คือเป็นด้านล่าง ใบเรียบเลยครับพี่น้องไม่มีขนนะครับใบเรียบอ่าเป็นมันๆนะฮะเวลาเราลูบคลำนี่ฮะ อ่าก็จะมีลักษณะของพิเศษนะครับเขาเรียกติ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ติ่งใบของก้านเหลืองนี่ครับเป็นแบบนี้ นะครับโชคดีที่มันมีกิ่งห้อยลงมา ให้ให้ได้เห็นใบนะครับให้พี่น้องที่อาจจะยังไม่เคยรู้ ได้เห็น นะครับ สำหรับต้นก้านเหลืองนี่ผมเองก็สนใจนะครับแล้วก็ได้เพาะมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปลูกไป ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะครับเพราะว่าผมเองก็มีที่ที่ เป็นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมประจำทุกปี นะครับปีนี้ผมก็ได้เพาะอีกนะครับแล้วก็จะปลูกอีก เพราะว่า คนปลูกต้นก้านเหลืองนี่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ถ้า ในตลาดต้นไม้นี่แทบจะไม่มีนะครับมีน้อยมากคนที่เพาะขายนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่เพาะไม้ป่าขายนี่จะน้อยมาก ผมเอง ก็สนใจต้นนี้เพราะว่าไม้มันสวยครับพี่น้องเนื้อมันสีเหลืองนะครับเนื้อไม้ข้างข้างในมัน ก็อาจจะเป็นไม้ที่เนื้อไม่แข็งมากนะครับเนื้อเนื้อปานกลางนะครับเนื้อไม่แข็งมากแต่ว่าความพิเศษอยู่ที่ เนื้อไม้ก็คือสีเหลืองทองอาหานะครับสีเหลืองทอง นะครับ แต่ว่าต้นนี้โอ้โหใหญ่มากใหญ่โตมาก <laughs> นะครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นสองคนโอบนะครับพี่น้อง ก็ น่าจะอายุโอ้โหไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจผมว่าห้าสิบปี ห้าสิบปีถึงร้อยปีได้นะครับต้นนี้ อ่า ถ้าผู้รู้ผู้เฒ่าผู้แก่มาดูคลิปนี้ช่วย ช่วยการันตีอีกทีนึงนะครับประมาณสองคนโอบครับผม <laughs> เพราะว่าเท่าที่ผมเคยเห็นต้นก้านเหลืองแถวบ้านมันขนาดอายุ ขนาดต้นไม่โตเท่านี้นะครับมันยังอายุหลายปีมากหลายสิบปีมากส่วนต้นนี้โอ้โหมันใหญ่โตมาก นะครับ อ่าพี่น้องที่มีที่น้ำท่วมก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำเลยต้นก้านเหลืองลายไม้สวยงามนะครับ เนื้อไม้ของเขาก็เอาไปทำเป็น ฝาบ้านพวกนี้นะครับเท่าที่ผมรู้นะฮะฝาบ้านหรือพวก เฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นะครับ โอเคครับพี่น้อง ก็มาเล่าสู่กันฟังตามประสาสายเขียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ออก อ่าไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับก็เลยเอามาให้พี่น้องได้ชื่นชมกันสำหรับต้นก้านเหลืองนี้นะครับ